โอ้โหสวยจริงสวยจริง
ใกล้จะมีบินแล้วไปทำได้ค่าทันปะ
ผมไม่ไหวนะ เอกกลับมาเคลียร์กลาง
ปล่อยก็ได้พี่หมอเดี๋ยวโดนอติลำ
สวยจัดเลยอ่ะ
เคลียร์ไปบนเคลียร์ไว้ไอ้ลิเลียมา
ซาต้ากำลังลงไป ได้ประมาณห้าวิ
เจ็ดสอง
ผมเกมสุดท้ายแล้วนะครับ
ทำอะไรต่อไปในกิจ
เล่น เอส เอฟ ไงที่ชอบเล่นปะล่ะให้หมอ
อ่า
<laughs> ดี ซี บี อันนี้คือ วี ซี เอฟตัวจริงไหมเนี่ย
ซีบีมาจากไหน
จริงเลยจริง
ไม่น่าปะ อ๋อคิวคิวนี่หว่าเออใช่ตัวจริง
สาได้เกมสุดท้ายแม่งตั้งตี
เฮ้ย
สุดท้าย
ดักกูทำมะเขืออะไรเนี่ย
เกมสุดท้ายกูเจอโปรลีกทำติ่งเลยวะเนี่ย โอเคได้ที่สองก็พอแล้วบอกว่ามาตบมาดักตบทำไม
ว่างว่าง เพราะไม่มีอะไรทำไงช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงซ้อมทีมเพิ่งแข่งจบ
เออก็น่าเสียมีแหละ
เพื่อนแฟน
ไหนพี่กิตให้ผมจัดการคนไหนบอกผมแค่นั้น
เอาทุกคนน่ะ
ทุกตัว
เอาซาต้าเอามันไปไป
จัดไปพี่
สตาร์เสียคิวไปแล้ว
เจ็บหนักเจ็บหนักเลยล่างเจ็บหนักเลย
จบบนจบบน
ใช่เราเจ็บเหรอ
ใช่พี่ <laughs> ยิงแม่นยังอะ
ไม่เห็นเลือดไม่เห็นเลือดมันลดเลย
พอเล่นจะตายนะสามสิบเปอร์
มันจบบนนะมันเอียงบนลง
ผมคู่ผมคู่ผมคู่เขาไม่กล้าเขาไม่กล้าเล่นพี่เขาไม่กล้าผมคู่
ซาต้า
เขาไม่ไหวกับผมละ
ใช่พอเลนตัวเนี้ย
เจ็บหนักเลยเจ็บหนักเลย เอาสวยจริง
แม่งไม่ยอมต่อยที
โอ้ยเปิดไปตี
<laughs> เราไม่ยอมต่อยพี่
อื ม
จะสู่ล่างได้ปะวะ มันน่าจะวางแท็บไว้
เต็มหัวเต็มหัว
จะแท็บมันแล้ว
โดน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 
บนร้านตัว
การหายใจพี่ทอมเวลาเข้าพุ่มพี่มันจะทำให้พี่นิ่งขึ้น
เนี่ย
อ้าวสวยจริงขอโทษพี่
มันเจอฟิกว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอดกันรอดก็ดีแล้ว
เห็นไม่ถึงไม่ตึงหรอ ตึงอยู่พี่ใช้ได้เลย
ตาสี่ละ
ล่างไม่โผล่นะเอลสูอะ ซูมครบสามนัดแล้วนะในล่างอะ
อาเจไม่สี่มันจะเอาเนี่ย
ใช่
จะบินใส่เนี่ย
ไม่บิน
จุกพุดอยู่แล้ว
มีแท็บมีแท็บระวัง
หมีซ่อนวะไม่เห็นโผล่เลย
มีอยู่มีผมมาล่างผมมาล่างตะกี้ มาล่างแบบนึง
ปลาหอกระดับประเทศ
เขาไม่ตีว่ะเราฟาร์ม
ตาใต้วิวสี่นะพี่ระวังโดนบินนะ
มันยังรออยู่ไหมเนี่ย กลับมาฟาร์มมันนะ
เปิดดาร์กไม่ล่ะพี่
เปิดมังกรแล้วเปิดมังกรแล้ว
ใช่ค่ะ
โดนหอกเอลสู กำลังไปพี่วิ่งอยู่
แต่จะสู้มาได้
มีอยู่นี่มีอยู่นี่
ไหนสวย
ได้ก็กลับไปเอาบัวเหมือนกัน
ไปสู้เจ็บไปสู้เจ็บ
สตาร์บินละ
ตายวะ สตาร์บินแล้วลัมเบอร์อันติแล้ว
ฟิกเกอร์ซาต้า ผมไม่ไหวผมเล่นไม่ได้แล้วนะผมกลับบ้าน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อ้าว อ๋อยิงธรรมดา ใช่ป่าวะเออใช่
ที่หนึ่ง
รวมตายตัวหนึ่งโปรเจระวังสวย
โป๊ะสวย
กลับบ้านรีเลยเดี๋ยวเล่นกลางดูแลให้ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยไม่เอาดิ
อย่างซาต้าจะมีบินอีกปะวะ
ยินดีรับใช้ สวัสดีพี่สุภามาศ
มีแน่
ไม่อยู่
ครับ
มีแล้วมั้งพี่
ไปดูจากท่า
โปรเจเคลียร์ก่อนได้ปะ
ดูจากท่าเขาเอาเขาไม่อยากจะเอา
ได้
กระชากกลับมาให้นะที่หนึ่งมังกร
โอ้โหแวนการ์ดนี่ว่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ for the
สวัสดีพี่บุษกรสวัสดีครับพี่สาว
บนระวังบนระวัง
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยแน่ๆลำแบบปล่อยมือด้วย
Tower is under ได้อยู่
เฮลสูรวยจัง
ไม่ไม่ไม่ต้องไปบนก็ได้นะจริงๆมองคีบกลางมา
เอลสูมีแท็บตรงนี้พี่นกด้วย
จะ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 โดนแพนด้าดักทางซ้ายระวัง
เอลสูโดนหอก
ถ่ายไม่ได้นะพี่ตรงกลางซับให้
เดี๋ยวเลยไม่ได้เลย ต้องมองหน้าลัมเบอร์
The iron defense line has disappeared. Send in the
โดนหอกนะเอลสูอะ
ซาต้ามัน ขึ้นบนหรือมั้ย เอาซ้ายซาต้านะ
ใช่สตาร์
โอ้โหยังยิงทันอีกเหรอ
เครื่องผมสิบห้าวิว แพนด้าหายนะระวัง ถ้าเพื่อนกระจุกเยอะๆอาเจเน้นสกิลใส่คนก็ได้ เพื่อนเคลียร์ได้อยู่แล้ว
บนล่างโดน
แพนด้าล่างวะ
อุ้ยโอ้โหสวยจัด
ล่างล่างล่าง
เฮ้ยเอาเฮีย
มา
นี่คือแนวทางการเล่นซูท่า
สวยแล้วนะเอามาเล่น
ใช้ห้าดาว หลักแก้แค้นด้วยพี่สวย
ได้แล้วนะ
ล้างให้
คิดว่าไม่ stream มันผม stream แหละแต่ว่า
กลาง
มันไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับมันหมดยุคละ
ตัดเยอะ
ไม่ได้
ไลน์ไม่แจ้งเตือนนั่นแหละครับหมดยุคแล้วพี่ เดือนนี้ก็โดนไล่ออกแล้ว กำลังไปกำลังไป ไปทันปะวะ งั้นเอกเคลียร์กลางนะ
ซาต้าเจ็บซาต้าเจ็บซาต้าเจ็บมาก
ทันใช่ไหมพี่ได้ล่างเอ้ยได้กลางเอ้ยได้ล่างเนาะ
ต้อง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 ไม่คิดติกูเลย
เคลียร์กลางเลยเคลียร์กลางเลยเขาต้องกลับดี
คือได้
เคลียร์แท็บให้แป๊บ
เฮ้ยเสียงหายอีกแล้วโอ้เกม
เคลียร์คลิปล่างไหม
บอกแล้ว
พี่ช็อปมันเปลี่ยนเสียงไงวะพี่
เปลี่ยนภาษาเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเสียง
ต้องไปเปลี่ยนในหน้าเมนู
โอเคพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอกเกมหน้าออกไปเปลี่ยน
จะดีนะ ล่างระวังแพนด้า
กิดไปแล้วเกมเนี้ย
เออ
<laughs> ไม่มี
ไปไหนอะ
เล่นต่อ
แล้วเกมหน้า
ไปไหนอ้าวพี่กิตไปแล้วเหรอ
ไปเอสแล้ว
เอออย่าไปยิงพะละพี่นัดไปบอกพี่บีเขาไว้แล้วอะเนี่ย
โอ้ผมแบบผมว่าเกมหน้าผมผมจะโชว์แบบฮีโร่ที่โหดที่สุดของของผมมาดิ
ยังไม่ได้โชว์อีกเหรอ
เล่นตั้งหลายตามึงยังไม่โหดอีกเหรอเนี่ย
อ้าว เออ
ไม่ไงก็ไอ้นี่ไงเราบอกแล้วว่าแบบ auto win ก่อน
หมีน่า จะครึ่งหลอด
พอ auto win แล้วเดี๋ยวเอกจะโชว์แบบฮีโร่ที่โหดที่สุดให้ดู
ระวังกลางระวังกลางระวัง
พี่จะไป เอ เอฟ ใช่ไหมพี่กิตแค่นั้น
เชื่อยิงเยอะจัด
เฮ้ยโดน shutdown
เฮียแม่งบินห้าแตกอะ
เฮ้ยคิว
เชียโดน shutdown
ไปสู่โดนหอก
หมอเลยแล้วกันตัวนี้
สวยพี่ผมทำมาให้หมดแล้วเอาเลย
ตายไป
ทำมาให้หมดแล้วพี่เอาเลยฮะ แพนด้าดักระวัง
ม่านตีอย่างเอลสัว
อ่าที่สามผมบอก
ไม่เห็นนะครับน่าจะยังนะ
สวยแล้วพี่ช่วยกันหน่อย บ้า <laughs> มันจะย่ำประจอง
โอ้ โห
มากลาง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 
ผม โดนหอกโดนหอก ปล่อยร่างแตกนะพี่
น่าแตกฟอเรนตีช้า
ห้าวิมีฟิงเกอร์
บนกำลังไปพี่
สัวจะมาเนียนตีกลาง
สวยพี่ช็อปสวย
อุ้ยน่าโดนไทย
สวยพี่ช็อป
โอ้เยอะไปเฮีย
เฮ้ยเอาสู่แข็ง
โอ้มีซาต้ามา
อย่าใจเสียพี่ช็อปเกมมันก็เป็น
ฟิกแล้ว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 
ฟอเร
อย่างเงี้ยแหละพี่
ฟอร์เรนมาแล้ว
นฟอเรนฟอเรนอันติ
ใจเสียเลย
ฟอร์เรนมา
ฟอเรนอันติ
สตาร์บินคีปข้างบนละ
โอเค
เฮียกูว่าไม่แท็บมีเห็นทุกอันเลยวะไม่มีสองอัน
เอ้ยลัมเบอร์อยู่นี่
เราซ้ายก่อนนะ
เว้ยเดี๋ยว
เสียงหายทั้งเกมพอจบเสียงเกมเพิ่งมาใช่เสียงเอกหายเนี่ยตอนเนี้ย
ก็นี่ออฟกาด
หัวแตก
เฮ้ยมัน
อุ้ย
หลังได้อยู่
รู้แม่นยังอ่ะ
บนได้ปะบนได้ปะ
เราข้างหลอดว่ะ
เชื่อคีปไม่ไหลเข้ามาวะ
หัวแตก
แม่งบินสวนเลยวะจะกลับเงาไปเมื่อกี้โดน
ไปแล้วไปแล้วขอตัวลาขอตัวลา
ไม่ใครฟิกอ่ะ
แพนด้าเอ้ยซาต้า
เอาไง
โอ้โหไม่ไหวว่ะเฮียแม่นเกินไอ้
ครึ่งหลอด
เฮ้ยคุณ
เฮียหมีหมี
โอ้โหตัวจริงตัวจริง
ใกล้จะมีบินแล้วไปครับนายฆ่าทันปะ
ผมไม่ไหวนะ
ไม่ได้แล้ว กลางคีปตกว่ะ
เฮ้ยตายง่ายเกินกบ
ปล่อยบนก็ได้นะพี่ถ้าไม่ไหวอะ
เกอร์เอลสุ
เขาอยู่บนนานไปวะเมื่อกี้
เอกกลับมาเคลียร์กลาง
ปล่อยก็ได้พี่หมอเดี๋ยวโดนนาทีล้ำ
อืม
พาสซีฟอยู่ตัวเดี๋ยวมันดัน
ผมเคลียร์ล่างต่อเลย
โอ้โหแล้วมันเห็นกูทุกอย่างเลยดิ
เฮ้ยผมรีบไปบนดีกว่า
โอ้ยสัตว์เอ้ยแท็บเวน
ทันปะวะ ทันแหละ ขอดูเลือดแป๊บ
มีสี่สิบเปอร์
ไอ้พเลนวุน
อุ้ย พี่ตกใจหมด เฮ้ยบนสองต้องปล่อยวะรอบนี้ของจริง
นี่ผมวิ่งไปบนอยู่วิ่งไปบนอยู่
นี่ไงปิดบอล
เฮ้ยเคลียร์ได้
ขู่ขู่ไอ้ขู่ขู่ไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปนะ
อุ้ย อะไรวะนะ
ระวังนะเคลียร์แท็บไปก่อน
เปิดดาร์กปะเปิดเปิดไม่ได้
เยอะไปเคลียร์แท็บก่อนนะระวังนะตรงกลาง
เฮ้ย
เอกดูเลือดแป๊บ
ดูดูพี่ชอบหน่อย
เคลียร์แท็บบนอยู่นะ
ตรงซ้ายเนี่ย
มาแล้ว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 แล้ว เอาหอกไป
ขึ้นมาว่ะ
ฟอร์เรนเข้าฟอร์เรนเข้าสุดฟอร์เรนเข้าสุด
เฮ้ยฟิกดอก
เดิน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 
very good
ดูผมหน่อยได้ไหม อาจจะได้
เอกต้องรีบไปเคลียร์บนว่ะ
มันเดินต่ำแล้ว
เฮ้ยไอโอ้โหผมว่านกกระปูดอยู่แน่เลยว่ะเฮ้ยอยู่ปะ
ไอไอลัมเบอร์บน
อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวา
ลัมเบอร์น่าจะดัก
โอเคโอเคโอเค
อยู่ขวา บนแค่สอง
ไม่พักให้ไม่พักให้
โอเคพี่
บนผมได้ป้อมให้ได้นะ
หัวแตก สวย มัน flicker
เอ้ยระเบิดเสียฟิก
นกมาโบเจลองโดนบิน
เอ้ยนกบินนกบิน
กั้นหายใจนกจะบินไม่โดน
มันเกือบตายแล้ว ไอเอลสูโลมากขีดเดียว
เดี๋ยวผมตีป้อมเดี๋ยวผมตีป้อมดูไปดูไปพี่
แล้วเอกดูหมีดีนะ มันมีมันจะไปปิด
เล่นได้พี่ ผมทำไว้ให้หมดแล้วพี่ช็อปเอาเลยมาหอกโดนหัวแตก
มีตรงเลสมันมีตรงเลสมันป้อมตรงนั้นตรงนั้นฟรีตรงนั้นฟรี ลองซาต้าบินนะ
แอะ
ระวังหมีเข้าหลังระวังหมีเข้าหลังระวังหมีเข้า
โอ้ ลาดพี่ช็อปไม่ทันได้ไงวะเนี่ยเกมบั๊กปะวะ
ดีแล้วลูกจะลาพี่ทัน
ใช่พี่
มันจะเอาวะ
พี่ลาไม่ได้ได้ไง
ก็เล่นอยู่นะ
ต้องรอ late ไหมถึงจะแรงใช่ครับต้องรอ late ครับ ประมาณยี่สิบบวกเลย อ้าวซวย
โดนโดน
เก็บเลือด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 
อ่าก็มาดิครับ ไม่ไหวไม่ไหวมันไม่ไหวกับเรามันไม่ไหวกับเรา
ระวังซูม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 
ลองซูมลองซูม
แปะ
ไม่ผมสาวโหอะไรวะเนี่ย
หมีฝั่งล่างครับ
ซวยจัดเลยอะ
เก็บไว้บนเลยนะนี่ลิเลียมา
ไป
ซาต้ากำลังลงไป ได้ประมาณห้าวิ
เอ๊ะตายแล้ว
สวย มาคุมเอลซ้ายได้แล้ว
ไป
ทำอะไรพี่
ระวังฟอร์เรนหายฟอร์เรนหาย
ปล่อยไป
เดินรับขวาอยู่
Has been summoned.
ไม่เจอ ไปเคลียร์แท็บตรงนี้ให้แป๊บนึง
อุ้ย โอ้ย อะไรวะน้า
ด้านขวาเลยปะสักคนหนึ่ง
ผมดันเอง
เอกไปดัน
มีเลือดเดียวเอกเอ้ยดูเลือด
ไปดิ
เจ็บโคตรเอลสุครึ่งหลอดกับซาต้า
ไหวกู
เอ้า
เล่นเล่นกับคลิปกลางดิ
เอ้ยใครฟิกอ่ะ
เล่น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 
ไม่มีไปพิกอะ
เออ
ใส่นี่ลัมเบอร์กลับมา
ขวาขวาขวาคลิปเข้า
เอาป้อมอยู่เอาป้อมอยู่เอาป้อมอยู่
เก็บไป
สวยขวาต่อเลยพี่
เอาเอาล่างเอาล่างเลย
แบบ
บูมันบูมัน
เล่นมีกิติบับ เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระวังนะ เดทมันด้วย
รวยจัดเลยอะไรวะน่ะ
แต่มันตายละ ได้นะ
เฮ้ยผมไป มันจะไปบินเร็วเปล่าวะ โอเคเคลียร์ได้แล้วแหละ
บอลเลนบ้าง
อุ้ยเราอยู่ล่าง
ล่างระวัง
อื้อหือ
กดสับก็ไม่ได้กดสองก็ไม่ติดเหี้ยอะไรครับเนี่ย
ดักจะเกิดดักจะเกิดนะ
สับหมดพอดีไหมเนี่ยเมื่อกี้
ระวังเฟรนนะ
โจะโจะโอ้เหี้ย
ระวังยังไม่มีล้างไม่มีล้าง
อือกระต่ายด็อกแดกด็อกแดก
เหยียบให้
กระต่ายกระต่ายด็อกแดก
ตันให้อยู่ตันให้อยู่ตันให้อยู่เฉยให้อยู่
เฮ้ยมันบินได้อยู่นะ
โอ้โหบินทันได้ไงวะ
เราพาเลนไปเติมพาเลนจะไปเติมพาเลนไปเติม
ปึ๊บปึ๊บอืมแฟดยังไงเจอยานท็อปอย่างกู
เหยียบให้ ผมมีพาสซีฟผมมีพาสซีฟอยู่
เอกเอกต้องไป
ได้อยู่นะเดี๋ยว
ไอ้คีบได้
ก่อนวะพี่
ได้เปรียบ
แม่เดี๋ยวเอกโดนซูมพี่ ให้ปล่อยปล่อยหลังไปก่อนก็ได้ปล่อยหลัง
ล่างล่างสามมาล่างเราคีบไม่ได้ทำอ่ะ
ไม่เป็นไรคุณคุณเคลียร์ไปคุณเคลียร์ไป
มันไม่น่าตีปะ
อาจจะตี
ดูดูเลือดดูเกาะให้หน่อย
อาจจะตีผมมาแล้ว
ยังไม่เกาะยังไม่ตีไม่ตี
ซาต้าหน้าดักอยู่มุมซ้ายมั้ง ที่หมอเลือดไม่เต็มเลยต่อ
มันมีมีพาสซีฟมีพาสซีฟ
นี่เคลียร์แค่เว็บคนนะ
ถ้าเบอร์คาร์สายบินเยอะยี่สิบเปอร์
เปิดเลยได้ปะมันตายสองอยู่อะ ผมมีฟิกเกอร์ผมมี
มาอยู่
ต้องเอกต้องเห็นซาต้าก่อน
ฟิกเกอร์สองอยู่อะ
เอ้ยดูดู
โอเค
ไอพี่ท็อปไล่ไป
ช็อปหน่อยดูช็อปหน่อย
เอสโซอยู่บนเอสโซอยู่บนเดี๋ยวผมเอสโซอยู่บนผมผมน่าจะเกี่ยวได้นะ
สองตัวแล้ว
ซาต้าโดนหอกนะ
บอกโดน
รอดูก่อนถ้ามันลึกผมเกี่ยวเลย
เออมันวางแถบไปนี่วะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วซาต้า
ตีเลยตีไปเลยตีไปเลย
โคเจอย่าหายใจโคเจเดี๋ยวศัตรูรู้
โอ้จะหายใจอะไรล่ะมันวาง
เอสโซอยู่หลังเลยนะมัน
เฮ้ยเอ
แถบไปนู่น
ซูมมันซูม
ซูซูม
น่ะ
เจมันไม่ไหวกับเราพี่ ผมใช้ฟันกันเมื่อกี้ไม่งั้นเราเสียดาร์กนะ
อย่าเพิ่งบวกนะอันตีหมดก่อนนะอย่าเพิ่งบวกนะ
เคลียร์แท็บให้ก่อนเคลียร์
ถ้าผมใช้ฟันกัน
อันตีก่อน
แท็บให้ก่อน
อันดับแดงละ
เอกเอกมาเอาเอกมาเอาบูเอ้ยแดง
ได้เลยครับเล่นบิกิเทบับ
เว็บบน
ทำบนล่างหน่อยดิ
เว็บบนเว็บบน
แพนด้าอยู่ล่างเดี๋ยวทำล่าง เอาคีบเร็วโคเจ
มาเร็วๆด้วย
โอเคซาต้าอยู่นู่น
เอสุอยู่บน
เล่นกลางก่อนได้มั้งมันปล่อยไหลก็ได้พี่
แพนด้าตัดคลิปอะ
แล้วฟอร์เรนอันติฟอร์เรนตีฟอร์เรนตีผมแล้ว
ลองเล่นได้ไหม
แพนด้าตัดคลิปเราแพนด้าตัดคลิปเรา
ฟอร์เรนจ่ายตีฟรีนะ
เอ้ยหมีตัด
ต้องไปเล่นบอลอยู่เดียว
ไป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 
เอาเลยเอาเลยผมทำให้หมดเลยพี่
เจ็บเจ็บหลังเจ็บหมดเลย
ผมคู่มาแล้วมันไม่กล้าเล่นแล้วผมคู่
แฮ่
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
ดูเข้าเดี๋ยวผมเคลียร์เคลียร์แท็บให้
ตีป้อมให้ผมตีป้อมให้
มันใช้ล้างไปยังอ่ะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะเอกอะ
ยี่สิบวิเมียนตินะเพิ่งรีบบวกนะ
ระวังเลนกระโดด
ถ้าบวกบวกบวกให้เยอะๆก็พอ
ผมปาหอกไป
ได้ซิกแซก
โดนซาต้า
โดน
เจนเจนเจน
ไม่ฟิกยก
แพนด้าจะฟิกเกอร์เหยียบประจอม
ตายวะ
เอ้ยจะตายหมดแล้ว
เอกฟรีนี่มันตายหนึ่งลงมันก็ตาย
ฟรีอยู่ฟรีอยู่
ตายหนึ่งลมตายลมตาย
ลงมันก็ตาย
ซาต้าบินซาต้าบิน
ปุ๊บมับ
ผมกำลังไปพี่จ๊อบ
สวย
บินไปแล้วซาต้าเอ้ยแต่แต่มันบินไวนะแต่
สตาร์บีไปแล้วนะสตาร์บีไปแล้ว คีบกลางชน
ตายสามตาย
มันบินไวนะ
คีบกลางชนคีบกลางชน
สาม
เอาไหลไปกลางด้วยเออ
มันน่าจะบินได้อีกรอบนะผมว่า
เดินบินสวยอ่ะ
ถอยดีกว่าพี่เองนะ
มันถอยก็ได้
ผมไม่มีเคียวด้วย
แต่ว่าโหมันกัดเข้าสองทางเลยวะแค่น่า
กลางวงล้อมเลยครับพี่น้อง
แม่งจะตายเนี่ยซาตา
เอาเลยปะล่ะ
ตีไปไม่ทันหรอก
อยากโยนปะล่ะ
ทำไมเมื่อกี้ไม่ได้ซีดอ่ะขวน
พี่ครับเล่นเปล่าโอเค
<laughs>
ตั้งหลายตัว
พี่อ่ะสิบเจ็ดวิเล่นได้
ผมมี ผมใช้ฟันปกป้องพี่ได้อยู่
สองหนึ่งพี่ก็สู้
โอเคพี่ว่าไงผมว่างั้น ผมมา
แต่ มา มา มาเล่นเว็บนี้นะเอก
ห้า
เดี๋ยวพี่
ได้พี่
หารองเท้าไม่ได้
ระวังฟอร์เรนติแค่พอพอ
จับภาพครับจับภาพจับภาพ
จับภาพหอกผมเลยจับภาพหอกแค่นั้น
จับภาพ ออกมาแล้วนะ
ระวังซ้ายพอ
ดูครับดูไว้
ก็มีตายเกิดอยู่
ตัวเดียวซาต้าตัวเดียว
ไม่ไหวกับเราไม่ไหวกับเราพี่
ไม่ทัน
ได้ป้อมมาถอยได้ป้อมมาถอย
ขอตัว
ไ
ถอยเลยถอยเลย
ยอบไปละ
ป
ถอยเลยถอยเลย ก็สี่สิบห้าวิ
สวยจ้า
โอเคฮะเอกลี
ถ้าเกิดว่ามันมาสกิลหนึ่งสองตัวแล้วผมจะเข้า
มันมีวอร์ดไว้ข้างบนนะ บนอีกอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้ ถ้าเรียกคุมพุ่มเนี่ยมันโกงจัดเลย
สรุป ก๊อตกับเมกาคีไปไหนโหดกว่า <laughs>
อะไรไม่กล้าคีบอ่ะ
เมกาคีปะ
ก๊อตดิใช่ไหม
ลัมเบอร์อันติตรงกลางแล้ว
ก๊อตปะใช่ก๊อตเหรอ
เออ
เอ้ยมันเพิ่งตีบูเสร็จเนี่ย
พี่ พี่ชอบเมกาคีปะดิ แม่งอึดดิ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยโอ้เกือบตีคีบนี้ตาย
ฟอร์เรน
มันจะต่อยให้หมอกลับมานะ
ใจเย็นพี่
เจ็บมันเจ็บมันล้างแล้วมันล้างแล้วมันล้างแล้ว
มาล้าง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 
เดี๋ยวผมเล่นให้เดี๋ยวผมเล่นให้เดี๋ยวผมเล่นให้
ปรับตาถ้าเขายี่สิบเปอร์เซ็นต์ยังไงวะเนี่ย
โอ้โห ผมขอรูอยู่หลังยาวก่อน
เออ
มันจะย่ำประจอมรอระวัง
เจ็บมากเฮลซู
ทำไมมันดูโดนแต่เขาอ่ะเฮ้ย
มันกาดเลือดมันกาดเลือดเต็มปะเนี่ยเลือดเต็มอยู่ น่าเล่นอยู่นะ
ไม่เล่นนะพี่มันมีมันมีฟิกเกอร์ป่ะหมีอ่ะ
อ้อมขวานะ อ้อมหลังนะ
แล้วเข้าตีแต่ป้อมมาได้นะจริง
เอกมีอ้อมหลังดูดูได้
เอเอดูอยู่ดูอยู่ สตาร์บินละ
ที่เลือดโลอ่ะ ไม่อยากเล่นเลย
ไม่ได้เดี๋ยวเราผมมีตายเกิดนะเว้ย โดนหอก
อืมถอยกันปะเล่นพลาดอ่ะ
โลเนี่ย ได้เหรอพี่ใช่ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
อะไรอ่ะมาดูมันเดินมาแบบโอ้
นึกว่าเอกโดน
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยโห
สวัสดีพี่เมฆสวัสดีครับรอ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 ค่อยค่อยเล่นนะหัวใจอย่าเพิ่งตายนะ
เออ
ถ้าคอเล่นไหวปะวะ
ดูโดนแต่เขาดิ
หลบหน่อยดิคุณอ่ะเอวไม่ดีไงเดี๋ยวเขากดเอวให้
คลิกแซกแล้วคลิกแซกแล้วมันคลิกแซกแล้ว
ยังซึกแซกเร็วไม่พอไง
เออฟอร์เรนฟิกกันนะ ไม่ได้ตามนะ
ค่อยๆเล่นนะ มันทำล่านะแพนด้า
เฮียแพนด้าจะไม่ไหวกับเวฟนะฮะถ้าเวฟก็ครึ่งหลอดแหละผมไปกลางเลยดีกว่า
แพนด้าครึ่งหลอด
เอลสูอันติเอลสูอันติแล้ว
ไงเวฟล่างก็น่าชนะอยู่แล้ว
มันมีล้างอะนะ โอ้โห
<laughs> เป็นไงแม่นปะล่ะ
แพนด้าด้านล่างวะ
จัด
ต้องอย่าให้ตัวเองเสียเลือดว่ะเชี่ยเอกต้องอยู่หลังสุดอะ
ปิดแพนด้าได้ปะปิดแพนด้าแล้วจบเลยด้วย
พี่บิดจะปิดนะ
เปลี่ยนแพนด้าก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนแพนด้ามันมีแท็บนะ
ถอยนะแต่ครั้งหนึ่งพี่ดักครั้งหนึ่ง
ผมกำลังไปพี่กิตวิ่งอยู่
โอเค
ไหนวะเฮีย
มันเดินโถมขึ้นมามันเดินโถมขึ้นมารับนะ
อันนี้เขาเรียกว่าปลาหอกดาบอนาคตนะครับทุกคน
อย่าตายนะอย่าตายนะ
ยังไงก็โดนครับหอกโนหนึ่ง
มันก็เกิดแล้ว
อันดับหนึ่งของวงการวอซี
เฮ้ยเอก เอกรอรอลองลัมเบอร์
ไหวไหวผมไหวผมไหว
รีรีก่อนได้ปะรีก่อนได้ปะ
อย่าตื่นเต้นพี่อย่าตื่นเต้นพี่โทมอย่าตื่นเต้น
เออรีก่อน
กระต่ายรีกระต่ายรีเคลียร์ล่างแป๊บ
ด้านล่างสองเว็บ ด้านล่างสองเว็บด้านล่างสองเว็บ
เอก stream ทางไหนบ้างครับหรือว่าแค่เฟซ
จริงๆเราเล่นรวมก็ได้นะแพนมี่แพนด้าแครี่เราน่าจะฟรีนะ
มัน ไปดิไปดิไปดิผมไปผมไปผมวิ่งอยู่วิ่งอยู่
มาด้วยมาด้วย เอก stream ทางไหนอะเอก stream YouTube ครับเอก stream YouTube
มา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 
เฮ้ยอะไรอะ มาแล้วมาแล้วกำลังไปวิ่งอยู่
ผมนั้นมีอยู่สุด
วิ่งอยู่วิ่งอยู่พี่
เอตียากนะ
แต่พี่จะตายนะเอาหอกโดน
เออ
อ่ะตามอยู่ตามอยู่ตามหมออยู่
ตามมาหน่อยฟอเรนฟอเรนผมมีไตเกิดผมมีไตเกิด
ข้างหลังเจ็บหมดเลย
สวยสวยเอกเอกขอดูเลือด
ก้อนหรือเอ็นวะพี่
ดูเลือดแป๊บ
เอ็นดิเห็นปะ
เออหมีเกิดนะหมี
น่าจะ
คีป
เกิด
เอ็น
คีปสี่
อุ้ย
แต่เอกเจ็บ
ตัวคีปสี่ตัว
เหี้ย
มากอะ
คีปสี่ตัวมันเคลียร์ไม่ได้
เอกครึ่งหลอดละเอกเลือดครึ่งหลอดเลือดครึ่งหลอด ดูหมีดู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 ซาต้า
เฮ้ยใครสวยจัด
ตาต้า
เอกจะตายว่ะ
ต้องแข่ง
พี่ตายถอยได้ปะ
ไม่ไหวไม่ไหวเอกไม่ไหวนะเว้ยพี่
เกิดเกิด
เฮ้ย
ออก
โอ้ยโอ้โหซูมอีกแล้วอ่ะ
แต่เว็บขวาก็ดันได้
เฮ้ยเฮ้ย
อ่าฮะ
เรียบร้อยจบกลางแน่นอน
อ้าว
ไม่มันต้องแบ่งคนกันขวาด้วย
เดี๋ยวแล้วว่ะ
ไม่มีเวฟปะเฮ้ยมีวะสามตัว
ตาต้ากันขวา ไม่หอกโดนสวย
เอกโดนให้ชนะเลยน้อง
เฮ้ยมันมันตกเครื่อง
สวย
มัน
ไอ้
รีบ
ไม่ไหวเอก
กระต่ายดอกแดก
เคลียร์เร็วรีบเคลียร์เร็ว
มันไม่ไหวเอก
ดอกแดก
รีบเคลียร์เร็วเฮ้ยเฮียหมีมา
ตายดอกแดกดอกแดก
หมีไม่มีเกิดหมีไม่มีเกิด
เอาหมีก่อนเอาหมีหมีสวย
หมีไม่มีเกิดเออ
เฮ้ย
เอกอย่าตื่น
สวย
เฮ้ยเอกสวย
เต้นพี่กิตพี่กิตอย่าตื่นเต้นผมขอร้อง
จบได้จบได้จบได้ระวังไฟระวังไฟไฟ
โอ้ ยอด
เฮีย
ไอ้เหี้ยโคตรวีรบุรุษ
เออ เออเราจริงกันดีกว่าตาเนี้ย
โอ้
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
เหี้ย
กว่ามึงจะเอาจริงอะเอก
พี่ผมแค่ใช้ตันหน้านะ
เอฟเอ็ม วีพีไปเลยค่ะ
กว่ามึงจะเอาจริง
เหี้ย
กัดกรามไม่ใช่กระต่ายกัด
นะ
เหี้ย man of the match ไปเอก
กราม
รอน้องเอาจริงมาสามชั่วโมงแล้วดิน้อง
จัดการเอง
เหี้ย
ไอพี่เกมที่แล้วผมก็เอ็ม
โอ้
วี พีพี่
ช็อตนี้ช็อตนี้เรียกว่าเอกเอาให้จริงๆ
เฮ้ยฉันนี้ยกให้ใช้เกมนี้ยกให้เกมนี้ยกให้
ผมอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นพี่
ครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน